รวมสูตรลับที่ฉันลองทำแล้วรู้สึกว่าทำให้ตัวเองอะ glow up ขึ้น feel แบบดูดีดูมีออร่าขึ้นอะแก อย่างแรกที่ฉันเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นเยอะมาก คือการหาอะไรทำที่มันช่วย boost energy แบบทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าดูสดใสดูร่าเริงในตอนเช้า เช่น ถ้าแกเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แกก็ลองเอาหนังสือมาอ่านในตอนเช้าเว้ย เหมือนสร้างความรู้สึกดีในการเริ่มต้นวันอะแล้ววันนั้นนะมันจะเป็นวันที่ดีขึ้นแบบงงๆ trick ที่ 2 ก็คือสร้างนิสัยการดูแลตัวเอง ง่ายสุดแค่แกอาบน้ำเสร็จ แกทาครีมไม่ว่าจะเป็นที่หน้าหรือที่ตัว พยายามทำแบบเนี้ยให้ครบ 21 วัน แล้วมันจะค่อยๆติดเป็นนิสัยของแกไปเองเลยเว้ย trick ที่ 3 ก็คือการเลือกกินให้ดี เมื่อก่อนฉันก็คือไม่เคยใส่ใจเลย แต่พอฉันลองเปลี่ยนอะนอกจากมันจะรู้สึกหุ่นมันดูสบายตัวขึ้นแล้วอะมันยังทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยเว้ย พยายามเน้นกินโปรตีนเน้นกินผักลดน้ำตาลเราก็กินน้ำเปล่าให้เยอะขึ้น มันจะรู้สึกเหมือนเรารักตัวเองอะแก แล้ว mood มันจะดีมาก trick ที่ 4 ก็คือขยับร่างกายให้มากขึ้น คือเวลาฉันเครียดหรือว่ารู้สึกกดดันอะไรสักอย่าง เวลาไปออกกำลังกายหรือว่าไปขยับร่างกายเล็กๆน้อยๆ ร่างกายมันจะรู้สึกดีขึ้นแล้วสมอง